พอไข่นกกระทาของเราสุกเหลืองกรอบได้ที่ตามที่ต้องการนะคะ ก็เนี่ยค่ะใช้ไม้เสียบลูกชิ้น งัดขึ้นแล้วก็ใช้ช้อนรองแบบนี้ค่ะส่วนใครจะเอาสุกมากสุกน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ ใส่จานพักไว้ค่ะ ใครจะใส่จานใส่ตะแกรงอะไรก็ได้พักไว้ นี่ กระทะของเขาดีจริงๆนะคะ ร่อนดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะร่อนดีไม่มีติดกระทะแบบนี้เลยค่ะ กระทะไข่นกกระทาแล้วก็กระทะ ทำขนมทำอาหารอีกหลายๆอย่างเลยนะคะแบรนด์ bechef ค่ะ สั่งซื้อได้เดี๋ยวแพรแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำการลวกกุ้งของเราไว้ก่อนนะคะตั้งหม้อน้ำพอร้อนพอเดือด กุ้งค่ะที่เราแกะเปลือกล้างทำความสะอาดพักสะเด็ดน้ำไว้ใส่ลงไปค่ะ ต้มให้กุ้งสุกดีค่ะพอกุ้งสุกจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มนะคะ พอกุ้งของเราสุกดีก็ปิดเตาเลยค่ะ ถ้าเกิดกุ้งสุกตัวจะงอม้วนเข้าแบบนี้นะคะ ใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำไข่นกกระทากระทะกันนะคะวันนี้แพรใช้กระทะแบรนด์ bechef ค่ะ ร่อนดีนะคะเผาเตามาให้เรียบร้อยไม่ต้องไปเผาให้เสียเวลาเลยค่ะ สั่งซื้อได้ Shopee Lazada มีค่ะเดี๋ยวแพรแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ คลิปนะคะ ตรงคอมเมนต์ค่ะเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาได้เลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดเตาแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะคะใส่ค่อนๆหลุมพอค่ะ จากนั้น พอน้ำมันร้อนดีค่ะก็เตาะไข่นกกระทาใส่ลงไปเลยนะคะ พอเราต้อไข่ใส่เรียบร้อยก็ใส่กุ้งวางลงไปค่ะ ใส่กุ้งที่เราลวกไว้วาง โปะหน้าใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วย ต้นหอมซอยค่ะ ใครจะโรยทีหลังก็ได้หรือโรยใส่ไปเลยก็ได้ค่ะ เพิ่มความหอมอร่อยค่ะ ทอดต่อจนสุกเหลืองกรอบได้ที่ตามที่ต้องการเลยนะคะ ส่วนใครจะเอากรอบมากกรอบน้อยสุกมากสุกน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ทอดด้วยไฟอ่อนค่ะ พอไข่นกกระทาของเราสุกเหลืองกรอบได้ที่ตามที่ต้องการนะคะ ก็เนี่ยค่ะใช้ไม้เสียบลูกชิ้น งัดขึ้นแล้วก็ใช้ช้อนรองแบบนี้ค่ะส่วนใครจะเอาสุกมากสุกน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ ใส่จานพักไว้ค่ะ ใครจะใส่จานใส่ตะแกรงอะไรก็ได้พักไว้ นี่ กระทะของเขาดีจริงๆนะคะ ร่อนดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะร่อนดีไม่มีติดกระทะแบบนี้เลยค่ะ กระทะไข่นกกระทาแล้วก็กระทะ ทำขนมทำอาหารอีกหลายๆอย่างเลยนะคะแบรนด์ bechef ค่ะ สั่งซื้อได้เดี๋ยวแพรแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ คลิกเข้าไปดูได้เลือกซื้อเลือกหาได้เลยค่ะส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยค่ะ นี่ราคาไม่แพงด้วยนะคะ สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ ไข่นกกระทาหน้ากุ้งค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ ขายได้ขายง่ายขายดีมีกำไรนะคะ อัพราคาค่ะ เปลี่ยนจากไข่นกกระทาธรรมดาให้เป็นไข่นกกระทาหน้ากุ้ง น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ไข่นกกระทาหน้ากุ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ขายได้ขายง่ายขายดีมีกำไรนะคะ เวลาจะทานก็เหยาะซอสแม็กกี้ไป มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ ใส่เยอะเดี๋ยวเค็มค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ มากน้อยใส่ไปตามชอบได้เลยเหมือนกันค่ะ อืมแค่นี้ก็ได้ ไข่นกกระทาหน้ากุ้งอร่อยๆแล้วค่ะ ทานคู่กับผักกะหล่ำซอยเล็กๆบางๆก็เข้ากันดีนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ